การแสดงของคณะครุศาสตร์และการพัฒนาความเป็นมนุษย์
และการพัฒนามนุษย์ และการพัฒนามนุษย์นะคะพี่โทนี
นะครับผมขอ ขออภัยด้วยนะครับ
อ่ามากับพลุนะคะ สวยสดงดงามเลยทีเดียวค่ะพี่โทค่ะ
ครับสำหรับการแสดงของคณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์นะครับ ถือว่าเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่อลังการไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงนะครับ
สีเสียง มี prop มีความอลังนะคะ ใช้มีความลูกเล่นของทางด้านการใช้ภาพนะคะและการ create นะคะที่สร้างสรรค์
ครับผมยิ่งใหญ่ตระการตายิ่งนักนะครับ อ่า
สุดยอดไปเลยนะคะสำหรับการแสดงของคณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์ค่ะ
อืม
ค่ะต่อไปนะคะ